นักศึกษาใหม่มหาวิทยาลัยศรีปทุมสาขาขอนแก่นมากกว่า 300 คน ร่วมพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา 2557 ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่นจัดขึ้น ณ ลานกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัย ในพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ มีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสองท่าน ประกอบด้วยดร.จันยา พุกยาพร และรองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ อยู่ถนอม มาให้โอวาทและแนะนำวิธีการใช้ชีวิต รวมทั้งการเรียนรู้ในรั้วมหาวิทยาลัยแก่นักศึกษาใหม่ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยทั้งสองท่านได้เน้นย้ำแก่นักศึกษาใหม่ ในเรื่องการเตรียมความพร้อมให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพรับมือประชาคมอาเซียน ซึ่งทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษถือเป็นเรื่องสำคัญมาก และเป็นใบเบิกทางความสามารถหากใครที่อยากไปทำงานในต่างประเทศ รวมทั้งการเชี่ยวชาญในเฉพาะสาขา ถือเป็นเรื่องที่ทำให้โดดเด่นในวิชาชีพสาขานั้นๆ เช่นกัน ทั้งนี้ ดร.จันยา พุกยาพร และรองศาสตราจารย์ ดร.ณรงค์ อยู่ถนอม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนขอนแก่น ถึงการเดินหน้าสู่ความพร้อมเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำคนรุ่นใหม่อีสาน ว่าในปีการศึกษา 2557 มหาวิทยาลัยศรีปทุมจะเพิ่มหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ในสาขาวิชาโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งในคณะบริหารธุรกิจ รวมทั้งในระดับปริญญาโท เพิ่มสาขาวิชาการบริหารการศึกษา ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งในคณะศึกษาศาสตร์ รวมทั้งเตรียมเปิดมินิ MBA ด้านโลจิสติกส์ สู่การเตรียมความพร้อมรับมือประชาคมอาเซียน ในปีนี้มหาวิทยาลัยศรีปทุมมีการร่วมลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศมากกว่า 200 แห่ง ในการพัฒนาการเรียนการสอน การวิจัย และการแลกเปลี่ยนนักศึกษา